สวัสดีทุกคน วันนี้เรามาอยู่ที่เขาใหญ่นะบรรยากาศดีทีเดียวมา Storytelling เล่าเรื่อง วันนี้จะมีการแข่งขันด้วยนะ เราจัดประกวดการแข่งขัน Storytelling กันนะครับ ก็สนุกสนานหลักสูตรที่วันนี้เขาเรียนกันก็คือ Advanced Storytelling ก็คือการเล่าเรื่องชั้นสูงอ๋ออาจารย์หนูยังเรียนชั้นธรรมดาอยู่เลยทำไมคนอื่นเรียนชั้นสูงเขาไปกันไหนแล้วนะเขาเรียนกันชั้นสูงแล้วนะครับชั้นสูงก็จะมีเขาเรียกว่าสูตรลับในการที่จะเล่าเรื่องเนี่ยแบบ infinity ไม่จบไม่สิ้นสุดเลย จะสามารถที่จะขยับเขยื้อนสูตรได้ จริงๆ ผมมีเป็น 20-30 สูตรในการที่จะเล่าเรื่องให้ฟัง แต่อย่าลืมใครดูคลิปนี้ใครชอบกดไลค์กดแชร์กระจายไปให้เพื่อนก่อน เราไม่งกกันนะ เราไม่หวงกันให้เพื่อนช่วยกันแชร์หน่อยเร็วช่วยกันแชร์หน่อย หรือกด Subscribe กดติดตามกันนะให้เพื่อนๆได้รับรู้ วันนี้จะมาเล่าให้เห็นความแตกต่างระหว่างการนำเสนอกับการเล่าเรื่อง หลายคนยังแยกไม่ออกว่าการนำเสนอคืออะไรการเล่าเรื่องคืออะไรนะการนำเสนอคืออะไรคือการเล่าเรื่องคืออะไร อย่าลืมนะข้อที่1นะเวลาคุณนำเสนอเนี่ยคุณจะเน้นข้อมูลเน้นเหตุผลมากเกินไป เพราะอะไรครับเพราะเป้าประสงค์ในการที่จะเล่าเรื่องเนี่ย ต้องการให้ผู้ใหญ่รับรู้ก็เลยเป็นไงเล่าแต่ข้อมูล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  ฟังแล้วบางทีเครียด จากการวิจัยมาค้นพบว่าตัวเลขเป็นแบบนี้จากการที่เราไปสำรวจมาลูกค้าต้องการแบบนี้โอ้โหนำเสนอนะแต่ถ้าเกิดเป็นการเล่าเรื่องเนี่ยให้เราเน้นที่ดราม่าหรืออารมณ์ของคนฟังนะให้เราตีที่อารมณ์เพราะอารมณ์นะแล้วมีเหตุผลมาประกอบ อารมณ์มีเหตุผลมาประกอบ อารมณ์มีเหตุผลมาประกอบนะจะทำให้เราประสบความสำเร็จนะครับ ข้อที่ 2 การนำเสนอเนี่ยจะเน้นบุคลิกภาพ โอ้ยต้องแต่งตัวให้เท่ใส่เนคไทผู้ชายเนาะใส่กระโปรงให้มันดูเท่ๆนะครับแต่การเล่าเรื่องเราไม่ต้องแต่งตัวเท่แบบนั้น เราไม่ต้องทำอะไรนี้เราไม่ต้องเน้นบุคลิกภาพที่ไม่ใช่ตัวตนของตนเอง แต่การเล่าเรื่องจะเป็นการเน้นตัวตนของตนเองเซอร์เซอร์มาใส่ยีนมาก็ได้นะเซอร์เซอร์มาก็ได้ เพราะมันเป็นตัวตนของเราไง มันเป็นตัวตนของเราเอง มันเป็นตัวตนของเราเอง ให้พยายามเน้นตัวตน ความเป็นตัวคุณ ความเป็นตัวคุณ แล้วตีเขาที่ความเป็นตัวคุณนะ อย่าลืมนะ ตีเขาก็คือว่าตีความรู้สึกของผู้ฟังให้ผู้ฟังมีความรู้สึกว่า เฮ้ย นี่แหละคือตัวเรา รับได้ไหมเนี่ยคือตัวเรา เห็นไหม ข้อที่ 3 เวลาคุณนำเสนอนะนำเสนอเราจะเน้นที่ผู้ฟัง ผู้ฟังเป็นผู้ใหญ่ เป็นผู้บริหาร เราต้องข้อมูลไปให้คนฟังเป็นลูกค้าเห็นไหมเป็นลูกค้า เมื่อเราเป็นลูกค้า เราก็จะเป็นไง เราก็จะนำเสนอในสิ่งที่ลูกค้าต้องการรู้ก็คือสินค้านั่นเอง แต่การเล่าเรื่องให้เน้นที่ประสบการณ์นะเป็นประสบการณ์ร่วมระหว่างเรากับคนฟัง เรากับคนฟัง เรากับคนฟังจำไว้นะฮะเน้นประสบการณ์ร่วมระหว่างเรากับคนฟัง เรากับคนฟัง เพราะถ้าเกิดว่าเน้นประสบการณ์เราโดยตรงเนี่ยคนฟังเอ้ยมันไม่เกี่ยวกับเรา มันไม่เกี่ยวกับเรา มันไม่เกี่ยวกับเรา แต่ถ้าเน้นประสบการณ์นะถ้าเน้นประสบการณ์ของทั้งคนฟังและคนเล่า มันก็จะเป็นเกิดประสบการณ์ร่วม การฟังก็จะสนุกสนาน นะคนฟังเขาก็จะอินไปกับเรา คนฟังเขาก็จะเป็นไงเข้าในสิ่งที่เรากำลังพูด ข้อที่ 4 ครับ การนำเสนอหลายคนจะเน้นเรื่องการทำสื่อ โอ้โห มี PowerPoint เลยครับ นี่นะ มีสื่อสวยสดงดงามนะ ใช้สี ใช้ แอนิเมชันคือภาพเคลื่อนไหว นะ ก็คือเน้นการทำสื่อ แต่การเล่าเรื่องเราจะเน้นเรื่องของการสร้างจินตนาการนะทำให้เขาเห็นภาพไปกับเราทำให้เขามองภาพออกในสิ่งที่เรากำลังจะเล่านะให้เขาเน้นถึงจินตนาการการสร้างจินตนาการ ภาพจะเป็นตัวประกอบจินตนาการ คลิปวิดีโอจะเป็นตัวประกอบจินตนาการ เพราะฉะนั้นนะครับสำคัญที่สุดคือเน้นให้เขาจินตนาการร่วมไปกับเรา อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนี่คือความแตกต่างเนาะสุดท้ายครับนะการนำเสนอจะเน้นโครงสร้าง เปิดอย่างไรนะนำเสนออย่างไรแล้วปิดอย่างไรมีขั้นตอนชัดเจน เปิดกี่เปอร์เซ็นต์นำเสนอกี่เปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ปิดกี่เปอร์เซ็นต์โอ้โหเป็นเรื่องราว มากมายนะเมื่อก่อนผมสอนก็เป็นลักษณะแบบนี้ แต่ใน Storytelling ครับเขาบอกว่านะการเล่าเรื่องจะไม่มีโครงสร้างที่ชัดเจน บางครั้งเอาเรื่องเอาสุดท้ายมาเล่าให้ฟังนะครับ เอาตรงนั้นมาเล่าให้ฟังตรงนี้มาร้อยเรียงกัน แต่ทำให้เรื่องมันน่าสนใจ บางคนเอาตอนจบขึ้นมาตอนหน้า ตอนหน้าขึ้นไปตอนจบโอ้โหสลับกันไปสลับกันมา ถึงบอกกันว่าต้องมาเรียนสูตรลับสูตรลับมีเยอะมากในการที่จะทำให้เรื่องราวของคุณสนุกสนานทำให้เรื่องราวของคุณน่าติดตามโอเคไหมผมเองทีแรกผมก็งงนะ เพราะอะไร เพราะว่าไม่เข้าใจแต่ตอนไปเรียน Storytelling มาจนทั้งได้รับ Certificate มาเนี่ย ก็ตกใจโอ้ฝรั่งคิดแบบนี้นะเออมันถึงมีเรื่องเล่าเยอะแยะไปหมดทำไมเรื่องเล่าของเขาถึงสนุกกับเรื่องเล่าของเรา เพราะอะไร เพราะเขาสามารถที่จะเข้าใจสูตรลับแบบนี้ โอเคไหมเพราะฉะนั้นใครสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับในหลักสูตร Storytelling แต่สำคัญที่สุดคือใครชอบคลิปแบบนี้กดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งและกดติดตามกันด้วย เพราะคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ วันนี้ลาไปก่อนครับ ผมไปเดินเล่นนะที่ภูเขาแล้วตอนนี้จะเดินไปเดินเล่นนะกับผมดรสุรชัยโฆษิตบวรชัย Storytelling ครับ